โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Daily Life นะครับของ Tanakrit Talks Jazz นะครับ วันนี้เรากลับมาในรูปแบบของจอแนวตั้งนะครับ มาอยู่กันในโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากันเร็วๆนะครับ จะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันมีอยู่นะครับ นั่นก็คือ ซี ดี นั่นเองนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ซี ดี กันนะครับว่า มัน วันนี้จะมาแนะนำ ซี ดี นะ มันจะมีคือผมไปค้นไปค้นดูที่ ในชั้นที่บ้านนั่นแหละ ก็เห็นว่ามี ซี ดี อยู่ แต่ว่ามีแค่นี้เองนะ มีอยู่แค่ ไม่กี่ ไม่กี่แผ่น มีอยู่แค่ไม่กี่แผ่นนะครับ ก็เลยเราจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าผมมี ซี ดี อะไรบ้างง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วนะ วันนี้อาจจะ วันนี้เราจะมากันเร็วๆนะ ซี ดี มี มีอะไรบ้าง นะครับ ต้องรับดูก่อน คือตอนนี้บางคนแทบไม่มี ที่ใส่ ซี ดี แล้วด้วยซ้ำนะครับ บางคนไม่มีที่ใส่ ซี ดี แล้วด้วยซ้ำ มานับดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีผมมีหนึ่ง สอง สาม <laughs> มี ซี ดี สี่แผ่นนะครับ สี่แผ่น อ่ะ แต่ว่า มันคือสี่แผ่นที่ เป็นอัลบั้มแจ๊สที่เจ๋งนะครับ แล้วก็เพราะว่าถ้าไม่เจ๋งเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อ ซี ดี แล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่เจ๋งเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ซื้อ ซี ดี กันแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีให้ฟังออนไลน์ใน Spotify กันเยอะแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ของที่เราจะซื้อ ซี ดี หนึ่งคือมันต้องเป็นศิลปินที่เราชอบจริงๆ แล้วก็ มันต้องเป็นเพลงที่เราแบบ เอฟ ซี อ่ะ มันเป็นเพลงที่แบบเรา ชอบที่จะฟังจริงๆนะครับ ผมมีอยู่สี่แผ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกัน เดี๋ยวเริ่มจากอันที่ อันที่หลายๆคนน่าจะชอบนะ ก็คืออันนี้ครับ อันนี้เป็น Double ซี ดี นะ เป็น Double ซี ดี ของ Ben Monder นะครับ Ben Monder ก็คือนักกีตาร์นะครับ มือกีตาร์ที่อยู่ใน นิวยอร์กซิตี้ นะ แล้วก็เขา เขา ก็เล่นกีตาร์กับวงของแบบ Maria Schneider นี่นะครับ เป็นเขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงกับผลงานของเขากับ Maria Schneider ก็เป็น มือกีตาร์ที่เป็น long term อยู่กับ Maria Schneider นะครับ เขาก็เพิ่งออกอัลบั้มนี้ อ่ะ ใช้ใช้คำว่าเพิ่งก็ไม่ถูกออกอัลบั้มนี้ใน ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีชื่อว่า Day After Day นะ คล้ายๆกับคำว่า Day by Day Day After Day นะครับ เป็นอัลบั้มที่เป็น Double ซี ดี ก็หมายความว่าเป็นสองแผ่นนะครับ แล้วก็ผมจะโชว์ให้ดูว่ามันมี ซี ดี อยู่จริงๆนะ ไม่ใช่กล่องเปล่า นี่นะ อันนี้ ซี ดี จริงๆนะครับ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ หยอกหยอกนะมันเป็นซีดีจริงๆ Day After Day เขาจะแบ่ง อัลบั้มนี้เจ๋งก็คือราคามันจำได้ว่าซื้อที่ประมาณสัก ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วกันไม่ไม่ไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ความเจ๋งก็คือเป็นสองซีดีนะมีอัลบั้มหนึ่งเป็น โซโล่กีตาร์นะครับเป็นเดี่ยวกีตาร์แล้วก็อีกอัลบั้มอีกแผ่นหนึ่งเป็น trio นะครับ trio เขาก็จะเล่นกับ Matt Brewer แล้วก็ Ted Poor นะครับ Ben Monder Day After Day นะจะมีเพลง stand มีเพลง standard หลายเพลงนะครับ แล้วก็ Ben Monder เนี่ยเขาค่อนข้างจะดังมากในเรื่องของการเล่นเดี่ยวกีตาร์อยู่แล้ว เขาจะมีความแบบความเทพเรื่อง voicing นะครับ แล้วก็จะมีเพจมีมเป็นของตัวเองด้วยนะครับเอ่อคือตอนตอนนี้อาจจะ ตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้ว แต่มันมีเพจที่ชื่อว่า อะไรสักอย่าง Mixolydian Flat ทู Meme อะไรสักอย่าง <laughs> เป็นแบบเพจที่ตั้งมาให้เกียรติกับ Ben Monder นะครับ แต่ว่า เขา คือเหมือนแบบคนคนจะคิดว่าเขาแบบเป็นแบบพ่อมดทางด้านทฤษฎีกีตาร์อะไรเงี้ย ก็เลยตั้งชื่อเพจนั้นเป็นเป็นเกียรติมั้งแต่มันคือมันเป็นมีมนะครับ อันนี้ก็มีมีให้ฟังอยู่ใน Spotify แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้เทปจริงๆ ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยจะหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ แต่ว่าก็จะมีทาง Bandcamp ทาง iTunes นะที่เข้าไปซื้อกันได้ ไปจับจองเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ร่วมอุดหนุนศิลปินกันได้นะ โอเค ไปอีกแผ่นหนึ่งครับ อันนี้มีลายเซ็นด้วยนี่เห็นไหม อันนี้มีลายเซ็นด้วย อันนี้ผมซื้อนะครับจาก The Jazz Gallery ซื้อตอนวันแรกที่ไปทำงานเลยนะครับ ซื้อตอนวันแรกที่ไปทำงานเลย อันนี้เป็นของคุณจอห์นเรมอน นะ ชื่อนะครับก็จะคล้ายๆจอห์นเลนนอนนะแต่ไม่ใช่นะครับ จอห์นเรมอนนะครับ ก็เป็นอัลบั้มทรัมเป็ตคนนี้เขาจะค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านของการเขาเรียกว่าใช้อิเล็กทรอนิกส์แล้วกัน improvise ในแนวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะเป็นวงที่มีทรัมเป็ตมี กีตาร์แล้วก็มีกลองนะครับรวมกัน นะเขาก็จะมันมันจะไม่ใช่แบบ traditional เหมือนที่แบบเป็นทรัมเป็ตแล้วก็มีเปียโนอะไรเงี้ย อันนี้น่าสนใจมากแล้วลองไปหาฟังกันได้เพลงมันไม่ใช่แจ๊สในเชิงที่เรียกว่าเป็น traditional เป็นแบบ standard เป็นแบบที่เราเคยฟังกัน เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นอะไรที่ น่าสนใจมากนะครับ มีชื่อว่า Real Feels Volume สอง นะครับ Real Feel Live Volume สอง John Raymond อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีใน Spotify หรือเปล่านะ อันนี้เขาเซ็นให้ด้วยนะเนี่ย นะ Real Feel Volume สอง นะครับ ข้างหลังจะเขียนว่า Artist Edition ด้วย ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอยู่ไหนนี่ นี่อยู่ตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าหมายความว่ายังไง Artist Edition แล้วก็ ข้างในเป็น artwork อย่างนี้นะ คือการซื้อซีดีมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราได้เห็นอะไรแบบนี้ ใช่ไหมครับแบบถ้าซื้อแผ่นมันก็ไม่ไม่ได้เอ้ยถ้าฟังสตรีมมิ่งก็จะไม่ได้เห็นแบบนี้ใช่ไหมนี่แผ่นซีดี วิงวิงเลยนะครับของจริง เหมือนเอาของแปลกมาให้ทุกคนดูกันอ่ะมันก็คือแผ่นซีดีนะครับเป็นของที่แต่ก่อนก็มีกันทุกบ้านนะแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีแล้วอะไรงั้น ต่อไปครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับ Jazz Gallery เหมือนเดิมนะอันนี้เขาเรียกว่าคนเล่นกีตาร์เนี่ยเป็นขาประจำของ The Jazz Gallery นะครับเขาก็คือคุณ Miles Okazaki นะครับผมเชื่อว่าแผ่นนี้หายากมากในประเทศไทยเชื่อว่าแผ่นนี้หายากมากๆนะ เพราะว่าที่อเมริกาก็หายากอยู่แล้วนะที่นี่น่าจะหายากมากนะครับ Miles Okazaki ชื่ออัลบั้มอยู่ตรงไหนเนี่ยชื่อว่า Mirror นะครับอัลบั้มนี้ชื่อว่ากระจกนะครับ คุณ Miles Okazaki เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเอาหน้าขึ้นปกนะครับก็จะเป็นเป็น artwork แทนนะแล้วก็ต้องไปอ่านไปแบบหาดูเองว่ามันคืออัลบั้มของใครบางทีแบบดูแล้วไม่รู้นะครับ แต่มัน แผ่นนี่ อาจจะสลับไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่มีแผ่นฮะ อันนี้นะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่เป็นแจ๊สที่แบบ ค่อนข้างจะ เรียกว่าแปลกหูแปลกตาไปจากที่ทุกๆคนเคยฟังแล้วกันนะเอางี้ นะครับเพราะว่า มัน มันไม่ใช่ traditional อีกแล้ว artwork แนวมากใช่ครับ เท่มากเป็นแนวแบบไม่รู้เรียกว่าอะไรคลื่นน้ำอะไรอย่างงี้ นะครับมันมันไม่ใช่แจ๊สในแนวที่แบบเป็น traditional มันเป็นแจ๊สที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีความ experimental สูงนะครับมีความ experimental สูง นะก็ ไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อเป็นแผ่นได้ไหมแต่ว่าแล้วก็อัลบั้มนี้ใน Spotify ใน streaming ก็ไม่มีนะครับทางที่จะซื้อคิดว่ามีสองทางคือ iTunes กับ Bandcamp นะครับถ้าใครไม่รู้จักนะ Bandcamp นะ B A N D แล้วก็ Camp นะครับ Bandcamp เป็นเว็บขายเพลงนะครับ ออนไลน์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะ ให้ส่วนแบ่งกับศิลปินเยอะกว่าพวกแบบค่ายหรือพวกสตรีมมิ่งพวกนี้นะครับถ้าใครที่แบบอยากจะอุดหนุนศิลปินโดยตรงเนี่ยเขาก็ไปซื้อนิยมไปซื้อกันบน Bandcamp แบบนี้ สุดท้ายนะครับอ่ะมีสี่เพลงมีอยู่สี่อัลบั้ม นะ มีแค่นี้จริงๆนะครับทุกคน อันนี้นะครับเป็นอัลบั้มของอาจารย์ผมเองนะ ตอนปี สองพันสิบแปด นะครับไปแลกเปลี่ยนไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่สวีเดนนะครับก็ ไปดูโชว์มาโชว์ของอาจารย์ผมอาจารย์ผมชื่อว่าอดัมนะครับอาจารย์อดัมไม่ใช่ไม่ใช่คนที่สอนภาษาอังกฤษนะ อาจารย์อดัมนะครับอดัมฟอคลิสนะครับเล่นเปียโนนี่แหละนะแล้วก็เป็นอัลบั้ม trio อันนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นแนวหวือหวาขนาดนั้นอันนี้เป็น artwork นะครับของจากสวีเดน นะแผ่นเหลือง artwork อันนี้ก็แนวนะอันนี้แนวเหมือนกัน นะครับเป็นอีกหนึ่ง artwork ที่ ฟุ้งฟิ้งเท่ดีเท่เท่อดัมฟอคลิสนะครับความพิเศษคือเขาเล่นกับคนนี้มีชื่อว่าคุณจอชรีเดลเนี่ยคนนี้ในสวีเดนเนี่ยคือแบบเป็นตำนานอ่ะเป็นระดับตำนานปรมาจารย์เบสแล้วก็ ที่ฟังฟังมาคือเขาแต่งเพลงให้กับ อ่าเรียกว่าแบบอะไรล่ะ เพลงเด็กเนเพลงแบบเพลงเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเพลงซีการสอนเด็กอะไรพวกนี้เขาจะค่อนข้างดังในวงการในวงการเพลงที่นั่นนะ ถือว่าเป็น big deal มากสำหรับประเทศสวีเดนตรงนี้แล้วกันนะครับอัลบั้มนี้ นะมีชื่อว่าอะไรอ่า Reminiscence นะครับ Reminiscence Adam Forkelit นะครับอัลบั้มนี้โอเคหมดแล้ว จริงๆแล้วแบตโทรศัพท์ก็จะหมดด้วยจริงๆมีอีกอันนึงนะจริงๆมีอีกอันนึงมี <laughs> ชุดนี้เพิ่งเห็นอันนี้ของผมเอง เฮ้ยเดี๋ยวเอาเพลงนี้เอาแบบ อันนี้เป็น bonus track ดีไหมเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวนะอันนี้มัน เดี๋ยวนี้มันอ๋อนี่ไม่ใช่ของผมอันนี้ของเพื่อนโอเคของผมเดี๋ยวไปหาก่อนคือที่ที่เอ่อที่เดนตันตอนเรียนมหาลัยเนี่ย ทุก ปีจะได้เข้าสตูดิโอ นะครับแล้วก็ไปอัดเพลงนะเข้าสตูดิโอไปอัดเพลงนะครับก็แล้วเขาก็จะได้ซีดีกลับมากันนะเป็นเหมือนแบบผลงานผลงานประจำเทอมแบบนี้ได้เป็นซีดีติดไม้ติดมือกลับมานะครับจริงๆของผมก็มีแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันอยู่บ้านหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าอยู่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวเอาเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ หามาให้ดูมีวงของผมเองด้วยนะครับ ที่ที่เล่น นะ อ่าแต่มัน <laughs> มันเป็นอัลบั้มแบบต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นโปรเจกต์นักเรียนนะครับความความความแนวของมันมันก็จะมีความเกรียนๆอยู่บ้างนะ แต่ว่าเป็นแน่นอนเป็นเพลงแจ๊สแล้วก็อัดด้วยสตูดิโอที่คุณภาพ มาตรฐานนะครับแต่ว่า มันก็ผ่านมานานแล้วนะสองสามปีได้แล้วที่อัดมานะครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไปหามาแล้วเดี๋ยวเอามาแบบแบ่งมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้จริงๆนะโทรศัพท์แบตกำลังจะหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าขอตัวลาทุกคนไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้มา ชาร์จแบตนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับในส่วนของไลฟ์นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาทักทายกันนิดหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมากันใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับ